เจ็บดี มาเจ็บ
เว้ย
เฮ้ยไม่ได้เลย
เกือบอร่อยลบเจ็ดสิบไม่ตาย
ไม่ได้เลย
นี่อ่ะ
เจ็บ
นี่อ่ะจังหวะฮีโร่โอ้โ
นี่ไง
เออเนี่ย
ไม่มงไม่
ห
อะอะไรวะ
มอง
เฮีย
เวลาฮีโร่
แม่งมองกำแพงมันเล็งอะไรอ่ะเมื่อกี้ <laughs>
มอง
เออ
มันเล็งกำแพงทำไม
กำแพง
ไอ้เหี้ย
มันจะยิงใครอ่ะคือมันมีกระสุนเบ้าเหรอ
ไอ้เหี้ยคือ คือคือคือแบบคือเพื่อนตายอ่ะคือเพื่อนแม่งตายไกลๆแล้วแม่งมองกำแพงอยู่อ่ะ
กระสุนมันแบบเด้งได้หรืออะไร <laughs> พวกเราไม่งโคตรหมาล่าเนื้อ <laughs> ไม่ไม่หยุด เฮ้ยกูว่าที่มึงยิงไม่ใช่แล้ว <laughs> ใครยิงเนี่ย เหนือคุณชิดเนี่ยคุณยิงนี่หว่า
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ้าแล้วกูตายอีก
เอ้า ที่ไหน
เอาคุณนี้
เอ
ยู เอ ยู เอ ยู เอ ยูเอยู
เนี่ยเล่น
เอ ยู เอ ข้างล่างซองเอนั่นมาละ
ไม่เดี๋ยววิ่งไปเลยเดี๋ยววิ่งไปเลยดู
อย่าล้นอย่าล้นครับ
โอ้มันก้อย
เฮ้ย
คุณคุณทีสอย่าล้นอย่าล้นนะครับคุณทีส
โอ้โหย หมดแม็กเลย
แต่ก้อย เฮ้ยเอ็มดีฟิว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่มีใครดูบอลเลย เฮ้ยไม่มีใครดูบอลเลย เฮ้ยในจังหวะนั้นเองโอ้ยอย่าอย่าอย่าเอา เทวัน ว้าว
เอ้า
ว้าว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 มันขาวไปหมดเอาคาได้ไงเนี่ย
ไอ้เหี้ยอยู่ดีไม่ก็วิ่งขึ้นมาตกใจหมดเลย
ตอนล่าสุดมีตัวนี้ตัวหนึ่งอะ
อ๋อเหรอเจอเฟกเหรอ
ระวังนะ
ใจเย็นนะโมกูส่องให้อยู่
ซ่อนอยู่
<laughs> เลือดตัวโคตรแดงอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วเลือดแดงมากๆ
กูมัวแต่ดู
อย่า อย่าแพนิค
โอ้
อ๋อ
นี่ผ่านแล้วลบไปตอนแรกเลย
มันมันเดามันมองเห็นออกอะ
มันเห็นตูดมึงอะ
ในเวลาในเวลาวิ่งขวาแล้ว
ขวาละ
เออ
เอาหน้าตื่นเฟอร์เดโกนันโอนันนาได
เมื่อกี้มันมอง ไม่เชื่อไม่เชื่อซ่อนละ
สอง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 ละ
เลด แล้วก็
สองตัวสองตัว
พาเลท
เข้า
สองเอา
กับเมนพาเลทกับเมนนะโม
บ้านเรา
โอ้โห นี่นะครับมึงเจอมึงเจอยางมึงเจอยางรถยนต์กู
เจอไว้มึงเจอไฟอย่างนาคู่
ยังเฉย
เออตอนตอนแรกมันเป็นตอนแรกมันทีมไม่ที่ผมไปแข่งกับเคาน์เตอร์แล้วมันก็เป็นรถห้าคัน
<laughs>
รถห้าคันตามสีอะตามสีกรอบ แล้วมันตั้งชื่อ number one number two number five number nine อะไร ปัญญาอ่อนจัด
ชนะทีม global ด้วย
มันปัญญาอ่อนอะ
อ้าวทำไมตอนนี้มันชิวจัง
ทำไมไม่ตายวะ
แซนด์วิช เดี๋ยวยิงเฮียของกูน่ะ
ไว้ใจผม
ได้เลยน้อง
อยู่ในซ้ายอยู่ในซ้าย
ไอ้เฟิร์สมาบุกของกันหนึ่งสองสามไปไปไปปังปัง
สามสองหนึ่ง
นะครับกดแคดดี้เขาโหดกดแคดดี้เขาโหด
ปัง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 
เฮียอะไรเพิ่มมึงหลอกไอ้ชัดไอ้เฮียมึงยังไม่วิ่งนะทำไม่ได้
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้
โคตรดูเล่นเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยเฟิร์สแม่ง
ให้ไว้ใจเรื่องอะไร
นับหาแม่มึงอะไอ้เฮียสันดานมาก
รอชาติหนึ่งอะ แม่งรอชาติหนึ่งอะ
ให้ไว้ให้
แบงค์นะออกทำไม
เรื่องใส่เกมไปเนี่ย
ตอนที่มีห่ำไหมครับไอ้สัตว์นะว่าสัตว์
มี
มี
สวย
ไม่สนเหม็นนะไอ้โนไม่สนเหม็นนี่ ก็เหี้ยเลย
ไกไม่กดฟมกรดมากนะครับ
เฮ้ย
ครับ
นี่
ไอ้ไม่กดผมกดมากนะครับ
ไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนไม้แม่งเหมือนไมเมนเนสแม่งมาพูดเองอะไอ้เหี้ย
อ้าว
ไก่ไม่กดผมโกรธมากเลยนะครับ
วันนี้ผมสาตันร้อนผีสิงจากชักกี้
อันนี้มันไม่เท่นะครับ แต่มันเท่ระเบิด
มันได้ระเบิดเลยครับ
อันนี้มันไม่เท่เลยนะครับแต่มันเท่ระเบิด
สุดครับผมมานาเจต
เฮ้ย
ผมรัก Twitter ที่สุดเอ้า
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยคนเดิมปะ
อ้าว
เอ้าทำไมทำไมเป็นงั้นอ่ะ
เอ้า เฮ้ย อุ้ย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 พี่บ่าวเว้ย
เออ
โอ้เลี้ยงบอลมาถึง
เอามาดิมาดิเออ
เฮ้ย
<laughs> ลุลี
ที่มันจะเตะบอลอยู่เลยสัตว์
<laughs>
ไอ้เหี้ย
โรนัลโดพีกอะ
โรนัลดิโน
ไอ้เหี้ยกำลัง
อีซี่
กำลังเตะบอลอยู่เลยไม่โดนยิง อร่อยกูกำลังเตะฟุตบอลเลยบอกบอกไปกูกำลังเตะฟุตบอลเลยอะ
โอ้โหผ่านได้ไงวะน่ะ ระยะลอยลี ปืนโคตร
ว่าเดี๋ยวมีร้อน
ทันเนลมา
ปัญญาอ่อนเลย
เลยอะ
มันก็อร่อยเหมือนกัน
ทำเสียงทำเสียง เฮ้ยอยู่ข้างหน้านี่เลย
มาแล้ววิ่งวิ่งหนีเลยวิ่งหนีเลย
อ๋อเหี้ย
ปาระเบิดยังไงให้โดนตัวเองวะ
มองไม่หนีด้วย
มิดมีนะที่ได้ยินเสียงมีช็อตก็มี
เย้ย ฟูจิคิดสั้นซะแล้วไอ้เหี้ย
ฟูจิ
ฟูจิคิซัน
เอาปืนค่อยหีเลยสัตว์
ฟูจิคิดไม่
ใครใช้ปืนนี้เนี่ย
เฮ้ยแคนดี้ยังไม่ทำอะไรเลยศูนย์อยู่เลยตลกดีอะ
คอร์ไปหนึ่ง
เอานะ
เอา
เขาไปเจ็บเขาไปจกปูนอยู่
โอ้ยอย่าบอกเขาเป็นแฟนกันหนาแล้วกูไปโปรโวกไอ้นี่ อะไรเดอะฮอต
เออเขาเป็นแฟนกันหรือเปล่า
เอออาจจะเป็นอะไรกันก็ได้
เนี่ยแคนดี้เก็บสี่เหรอ <laughs> เอาคือทั้งหมดจะผัวผัวแคนดี้หมดเลยสี่คนตี
แมนตีหมดแล้ว
โลโลโลไอโซดาชีโลขวาโล
A short มี A short มี
โอ้ปะ
โอ้ บีบีตัวหนึ่งทันโลทันโล
นี่ไงนี่ไง
โลโลทันโลทันโลทันตัวหนึ่ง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 แน่นอน
โอ้โห
โอเคโอเค
เฮ้ยเราเราจะปล่อยเขาชนะบ้าง
ลองนะ
อ่า
ไหมอะ
ไม่ได้เว้ย
แนว
ศักดิ์ศรี
ใช่ศักดิ์ศรี
เอาเดี๋ยวเขาแพ้ขึ้นมาเขาเลิกกันทำไงอะ
ไอ้เหี้ยถ้าเลิกกันก็เรื่อง
ก็เรื่องแม่ง
ก็ดี
ของแม่งดิชีวิตแม่
หน้าแม่ง
ไม่ใช่เมียกู
งไม่ใช่พี่
หน้าอีลอง
ยำยี่ยำยูยำย่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ลามาจัดการ
มันจะย่ำยีแม่สีเมียพี่
อุ้ยยายยายลามา
เนี่ย
โอ้ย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 พี่เห็นกระสุน
อะไรเนี่ย
เฮ้ยสะบัดไม่ถึง
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
แล้วมึงรอดได้ไงเนี่ย
อย่างเป็นกระสุนใกล้
เชิญเลยครับ
แพงส้มเหมือนกับแพงส้ม
เชิญนะครับ
ปาด
เชิญเลยครับ
ไม่ทันแล้ว
ทีมงานครับ คือขอความช่วยเหลือครับ ยืนมองกันอยู่นั่นแหละ
ยืนมอง
<laughs>
ๆไม่น่าออกไปเล่นข้างนอกเท่าไหร่
ก็ไปโรทัน อุ้ย
อุ้ยแคน
อืม
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ดี้
แอนดี้เอาเรื่อง
เขายิงเขายิงอย่างนี้เขายิงอย่างนี้สองสองรอบเลยนะเว้ย
แคนดี้แม่งวิ่งออกมายิง
เออยิงอย่างนี้สองรอบละ
เอา what the fuck
แปลกๆรอดูรอดู
ขวามาขวามา โดนแทงวะเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหแม่งกำลังนึกว่าจะมีตัวหนึ่งเข้า เข้าวินโดว์เข้าประตูสองเลย
แคนดี้
อืม
แค่นี้หัวเอง
<laughs>
โคตรยุอ่ะ
เฮ้ยแคนดี้ออกงี้คืออะไรวะ
โดนยางเหยียบ
ระวังระวังดักนะ
โผล่ไปปุ๊บเจอเลยซ้ายมือ
โดนยางเหยียบ เหี้ย
<laughs>
โดนยางเหยียบ มิชลินว่านี้ โอ้ยเรามกลงไหนเนี่ย
มึงสู้มิชลินไม่ได้หรอกมึงสู้มิชลินไม่ได้หรอก
ปืนปลอม
ปืนปลอม
ปองมันนมหรือเปล่าครับไม่ใช่
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โหโอ้โหอันนี้อันนี้แรงนะ
อุ้ย โอ้ย เห็นแต่คนแบบนี้กูแตะ
โอ้โหโอ้โห
นี่
เฮียแคนดี้
อีแค่นี้ อีนมปลอม
เยี่ยม
อีซิลิโคน
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยขอโทษกูไม่ได้
กูรับไม่ได้
แล้วมึงก็ผลักกูทำเหี้ยอะไรสัส แม่งกูก็ว่าทำไมกูกระโดดไม่ขึ้นดิ มองหน้าเต็มๆเลย
เฮ้ยซิลิโคนปลอม เฮียอีนมปลอมอีซิลิโคน
จะดีเหมือนกันนะ
โอ้มองไม่เห็น
เฮ้ยเชี่ย
โอ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรหรอก
เขาก็เก่งนี่ตั้งใจเล่นก็เอาได้นี่
พี่แคนดี้เอาเรื่อง
เออตั้งใจที่เอาได้นะเว้ย
มันเล่นมันมันก็เล่นดีนะ
หัวเล่น หัวเล่นแทน
โอ้โห
เอา
เอา
อุ้ย
โอ้
เอาอันนี้ก็อันนี้
โดนไงวะ
บ้านบ้านบ้านซีทีซีที
ก็เกินไปอันนี้ก็เกินไปอันนี้ก็เกินไป
กว่า
เชี่ยก็คมเกิน
เฮ้ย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 
เขาเขาเรียก
ไอ้เฟิร์นแม่งไอ้เฟิร์นแม่งโคตรเล่นกับใจอ่ะไอ้เหี้ย มึงหมอบไปยิงไอ้เหี้ย
มึงได้เห็นหรือยัง
มันมาแล้วคุณนิก มันมาแล้วคุณนิกมาแล้วคุณนิก
มาแล้วมันมาแล้วเว้ย
ไปละ
อีกตัวอีกตัว
ช่วยเดี๋ยวผมช่วยเอง
เฮ้ย
อะไรปะน่ะ
อ่ะ ลูกซองมันชนะลองได้ไงวะ
โอ้
ไอ้นี่มันไอ้นี่มันเน็ตเน็ตก็ห่วยในเสือกบีบเยอะเนี่ย
ลง
ขยะเยอะ
เน็ตไม่ดีขอปากดีไว้ก่อน
เออ
เดินไม่ดีเขาปากเดี๋ยวก็
ไอ้พวกมึงนำไปก่อน
โอ้โห
โอ้
โอ้
เออเอาแล้วไงเอาแล้วไงไปไปไป
โห
ไม่มีนะโมมี
ไป
อุ้ยเชี่ยไม่ตัวแตกเป็นเสียงเลย
ตาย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  บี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 
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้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 
หัว
เออไปไป
โอ้โอ้
ระเบิด
มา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 
โอ้โหดันมิด
มีดมา
มีดมา
ดันมิด
เออท้า
อยากมีดเหรอ
ตรงนี้
มีดมา
เฮ้ยมันอยู่ในนั้น
มีดมีดหรือเปล่า
มันอยู่ในนั้นมันอยู่สมองแม่งโคตรรีวิวเดอะเรียลิตี้อะ
เอา
ตายตาย
มีมีดที่อะไร
มีเป็นลูกเลย
มีดมาเป็นลูกซองเลยเว้ย
ไอ้ห่า แม่งพอกูจะพอกูจะมีดเพื่อนมึงเสือกพกลูกซองยิงกูยิงกูไม่ตายกูสวน
อ้าวเอเลี่ยน
ตายเลย
ไปหลบมุมอยู่ตรงไหนเนี่ย
มิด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 
อ๋ออยู่นู่น
เอาระเบิดไปโยนดีกว่า
มีดเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอโยนระเบิด
มีดเหรอ
มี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 
มีมีมีมันมีมัน
ข้ามัน
ไอ้เหี้ยมีดเหี้ยอะไร
เฮ้ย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 อันนี้
แม่งเลยไม่ต้องมีดเลยอ่ะ
ระเบิดโดนกูอย่างเดียวเลยเนี่ย
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
เฮ้ย
มีดักหน้ามาแล้วมีดักหน้ามาแล้ว
เดี๋ยวนี้
หน่วยหน่วยดักหน้า
มีดักหน้า
เฮ้ยไม่โดน
เออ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 โดนกูฟูจิรามะเทโอฮานาสึคารุคุนารุ